สิ่งที่ตรัสรู้มีมากเหมือนใบประดู่ลายบนต้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ ศรีสปาวัน กรุงโกสัมพี ครั้งนั้นพระองค์ทรงถือใบประดู่ลายสองสามใบด้วยฝ่าพระหัตถ์ แล้วตรัสถามภิกษุว่าใบประดู่ลายสองสามใบที่พระองค์ทรงถือ กับใบที่อยู่บนต้น ที่ไหนมีมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าบนต้น มีมากกว่า พระองค์จึงตรัส รับรองว่า สิ่งที่พระองค์ทรงรู้แล้ว ไม่ได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายมีอยู่มาก สาเหตุที่พระองค์มิได้ตรัส ก็เพราะว่า สิ่งนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ มิใช่พรหมจรรย์เบื้องต้น พระองค์ ประสงค์ให้ภิกษุทั้งหลายทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงในสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งสอนแล้ว